สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆ ในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันว่าใคร หรือว่าลัคนาราศีใดที่ติดอันดับนะคะเป็นหกลัคนาราศีที่มีเกณฑ์เฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคในวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ และเหมือนเช่นเคยนะคะ เราจะไม่ได้จัดอันดับค่ะ ว่าใครอันดับหนึ่ง ใครอันดับสอง หรือใครอันดับสามค่ะ เราก็จะยกมาและอธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยค่ะว่าทำไมชาวลัคนาราศีมังกรถึงติดโผเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่มีเกณฑ์เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่ สิบหก พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะดาวพระอังคารนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะในช่วงนี้ดาวพระอังคารโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณนั่นเองนะคะแต่ได้ตำแหน่งที่เป็นนิจค่ะซึ่งคำว่านิจหมายถึงต่ำต้อยด้อยค่าอ่อนแรงอ่อนกำลังเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรถือว่าติดโผที่จะมีโชคลาภแต่จะไม่ใช่โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนี่ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้อาจจะเป็นตัวเลขที่คุณซื้อจำนวนน้อยดันถูกตัวเลขที่คุณซื้อจำนวนเยอะอาจจะไม่ถูกเนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะนี้ก็ต้องขอบอกกล่าวกันแบบนี้นะคะแต่โชคลาภมีอย่างแน่นอนค่ะจะเป็นโชคเป็นลาภจากสิ่งที่คุณทำจากสิ่งที่คุณทุ่มเทจากสิ่งที่คุณพยายามเพราะดาวพระอังคารเป็นดาวแห่งการต่อสู้เป็นดาวแห่งการดิ้นรนนะคะเมื่อโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดสิ่งที่คุณพยายามหรือดิ้นรนหรือว่าทุ่มเทให้เวลากับมันสิ่งนั้นแหละค่ะจะให้โชคให้ลาภหรือว่าให้ผลกำไรที่ดีต่อชาวลัคนาราศีมังกรค่ะไม่พอเท่านั้นนะคะดาวพระจันทร์ค่ะสถิตเป็นสามแก่ลัคนาและดาวพระจันทร์ได้ตำแหน่งที่ดีคือเป็นเทวีโชคก็จะส่งผลดีทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นได้โชคได้ลาภจากคนเพศหญิงได้โชคได้ลาภจากคนเพศแม่เพราะดาวจันทร์เป็นตัวแทนของแม่ของเอ่อผู้มีพระคุณของคนเพศหญิงคุณน้าพี่สาวคุณป้าแบบเนี้ยก็ได้ดาวพระจันทร์นะคะ ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของดวงชะตาค่ะ เมื่อสถิตเป็นสามแก่ลัคนาแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากคนรักคู่รักนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนรักคู่รักอย่างเช่น วันเดือนปีเกิด พศเกิดนะคะ เลขอายุ เลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขเบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกัน หรือไม่เช่นนั้นก็ตรงๆเลยคือ แฟนให้เงินใช้ แฟนซื้อของมาให้ แฟนพาไปเลี้ยงข้าวแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าได้รับความสุข ความอบอุ่นใจจากแฟนมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรแนะนำให้ทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำนะคะ อย่างเช่นการถวายน้ำที่ลงท้ายด้วยเลขสิบห้า เป็นเป็นเลขของดาวพระจันทร์นะ เลขกำลังของดาวพระจันทร์ น้ำสิบห้าขวด สิบห้าแพ็ค หรือว่านมสิบห้ากล่องแบบนี้ก็ได้ค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ เฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคกันทุกคนกันทั่วหน้า สวัสดีค่ะ